สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพูดถึงตัวเคส iPhone อันใหม่ที่ Apple เพิ่งออกมานะครับ กับตัวเคสที่ชื่อว่า FineWoven อันนี้ครับ เป็นเคสที่ Apple บอกว่าใช้วัสดุรีไซเคิลเนี่ยมากกว่า 60%นะครับ แล้วก็ออกมาแทนที่ตัวเคสหนังที่มีราคาแพงนะครับ พอ Apple มาใช้ตัวของวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวของราคาก็ไม่ได้เป็นมิตรกับกระเป๋าตังค์เรานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวของเคส FineWoven อันเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างครับว่ากันครับ โอเคครับทุกคนเรามาเริ่มต้นกับตัวของเคส FineWoven กันเลยดีกว่านะครับสำหรับปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่ Apple ใช้ตัวของวัสดุ Recycle มาทำตัวของเคสนะครับซึ่งตัวของราคาของเคส FineWoven อันนี้อยู่ในกลุ่มพรีเมียมแทนที่ตัวเคสหนังวัวแท้ๆเนี่ยที่ก่อนหน้านี้ Apple เคยทำนะครับซึ่งตัวของเคส FineWoven สำหรับ iPhone 15 Pro ที่อยู่ในมือผมเนี่ยราคาอยู่ที่ 2,390 บาทนะครับมาแทนที่ตัวเคสหนังที่ก่อนหน้านี้ Apple ก็ทำมาตลอด แล้วก็ปีนี้ก็ Apple รักโลกอยากใช้วัสดุรีไซเคิลอะไรเนี่ยจนออกมาเป็นตัวเคส FineWoven ที่ใช้วัสดุรีไซเคิลนะครับรวมถึงตัวผ้าด้านหลังด้วยที่เป็นตัวของลักษณะที่เป็นตัวของผ้ารีไซเคิลนะครับผ้าที่อยู่ด้านหลังอันนี้ Apple เรียกว่าผ้า Micro Twill ครับตามที่ Apple โฆษณาเนี่ยก็บอกว่ามีความทนทานนะครับมีสัมผัสที่นุ่ม แล้วก็ลักษณะสัมผัสเนี่ยเหมือนกับตัวของหนังกลับนะครับแต่เอาจริงๆเนี่ยข้อแรกเลยเนี่ยเหมือนกับหนังกลับแท้ๆไหมผมไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนกับหนังกลับแท้ๆแต่คือมันเป็นผ้าที่นุ่มตั้งแต่ตอนที่หยิบออกมาจากกล่องเนี่ยแล้วก็สัมผัสตัวผ้าด้านหลังเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันนุ่มมือใช่เลยครับตรงนั้น แล้วก็ตัวรอบๆที่เป็นตัวโครงเคสทั้งหมดเนี่ยครับวัสดุจะเป็นตัวของลักษณะที่เป็นเหมือนซิลิโคนที่มีความแข็งนิดนึงนะครับแล้วก็ตัวสีที่อยู่ในมือผมเนี่ยถ้าไปดูบนหน้าเว็บเนี่ยครับ Apple จะเรียกว่าเป็นสีน้ำตาลเทานะครับแต่คือถ้าเราไปดูบนหน้าเว็บเนี่ยมันจะไม่ได้ออกเฉดเป็นดูแบบเทาๆเลยมันจะออกเป็นเฉดน้ำตาลที่ลักษณะสำหรับผมนะดูมีความสว่างแต่คือพอของจริงเนี่ยมันจะดูแบบอมๆเทาๆตามที่ชื่อที่เขาบอกไว้จริงๆนะครับตรงนี้ซึ่งอันเนี้ยสำหรับคนที่สนใจจะซื้อตัวเคส FineWoven สีน้ำตาลเทาก็จะสีอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถัดมานะครับที่ผมว่ายังเป็นคำถามอยู่เนี่ยก็คือเรื่องที่ Apple บอกว่าตัวของผ้า Micro Twill เนี้ยมันมีความทนทาน จากที่ผมใช้งานมาประมาณทีนึงเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าอยู่ในมือผมนะ ไม่น่าเกินปีมันก็อาจจะแบบมีรอยขีดข่วนแล้วก็น่าจะมีรอยอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าจากที่ผมใช้งานมาประมาณนึงเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าตัววัสดุผ้าอันเนี้ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมต้องนอยในการดูแลต้องระวังอะไรมากขึ้นเพราะว่าพอเป็นผ้ามันก็จะไม่ถูกกับน้ำซึ่งอันเนี้ยกลายว่าผมมาต้องระวังอีกว่าเวลาที่วางลงไปอยู่บนโต๊ะอาหารแล้วแบบ มีน้ำหยดอยู่ตรงแถวนั้นไหมอะไรแบบนี้มันทำให้ผมรู้สึกระแวงที่ตัวน้ำจะมาโดนตัวของวัสดุผ้าด้านหลังหรือเปล่า เพราะว่าลองสังเกตได้ว่าตัวของเคสโทรศัพท์ทั่วๆไปเนี่ยน้อยปีมากครับน้อยยี่ห้อมากครับที่จะออกมาเป็นผ้าครับเพราะว่าถ้าเป็นตัวของเคสโทรศัพท์แล้วเป็นผ้าเนี่ยมันดูแลรักษายากเวลาที่โดนคราบน้ำหรือแบบสมมติว่าคุณโดนน้ำอัดลมอะไรแบบนี้มันก็จะขึ้นเป็นจ้ำเป็นคราบใช่ไหมครับซึ่งตัวของผ้าเนี่ยก็เราก็ต้องระแวงลักษณะเดียวกันครับถ้ามันโดนน้ำเปล่าก็อาจจะเป็นคราบแล้วเรามือถูๆเนี่ยถ้ามันทำความสะอาดได้เร็วเนี่ยมันก็อาจจะไม่เกิดคราบก็ได้แต่คือถ้ามันจังหวะที่มันโดนคราบน้ำคราบน้ำหวานหรือแบบเครื่องดื่มอะไรที่มันเป็นสีๆล่ะตรงเนี้ย มันอาจจะเกิดคราบแล้วก็เป็นรอยจ้ำๆอยู่ที่ตัวเนื้อผ้าด้านหลังก็ได้ครับซึ่งตรงเนี้ยใครที่ซื้อไปใช้ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยเรื่องความทนทานเนี่ยที่ Apple บอกเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกว่ามันทนทานนะจากที่ผมใช้งานมาประมาณที่นึงเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเกิดรอยค่อนข้างง่ายจากที่ผมใช้งานเนี่ยจังหวะแบบอยู่บนโต๊ะอาหารหรืออยู่ตรงโต๊ะทำงานด้วยซ้ำก็คือบางทีเราแบบแค่ขยับไปแล้วแบบเนี่ย ลูดไปกับโต๊ะนิดเดียวเลยเนี่ยอันเนี้ยมันก็เกิดรอยขึ้นได้ครับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยแป๊บเดียวมันเกิดรอยแล้วอะตอนที่ใช้2วันแรกแล้วมีรอยแรกเกิดขึ้นมาเนี่ยผมแบบงงเลยแบบโอ้ยเคสมันเกิดรอยง่ายมากว่ะมันแบบทำไมมันรู้สึกไม่ทนทานเลยอะไรแบบนั้นแต่คือการเกิดรอยบนตัวของเนื้อวัสดุที่เป็นตัวผ้าด้านหลังเคสเนี่ยครับถ้าเป็นรอยแบบทั่วๆไปที่บางทีเราแบบลากไปมาลักษณะเนี้ยถ้ามันไม่ได้เป็นรอยลึกแบบเข้าไปในเนื้อผ้าได้จริงๆเนี่ยให้ลองเอานิ้วลูบๆดูครับตัวของรอยนั้นเนี่ยก็อาจจะจางไปหรือ ตัวรอยจะไม่ปรากฏไปเลยก็ได้นะครับหรือถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าลองลูบๆดูแล้วเนี่ยมันยังไม่เรียบมันยังดูมีรอยอยู่จางๆบางๆเนี่ยให้ลองเอานิ้วเนี่ยครับลองลูบๆแบบไปในทางเดียวกันดูแบบนี้ครับให้ตัวของแนวผ้าเนี่ยมันไปในทางเดียวกันเพื่อให้ตัวของรอยเนี่ยมันไม่เกิดเป็นแบบทางอย่างที่แบบมันเกิดอยู่แบบนี้อันเนี้ยใครซื้อไปใช้แล้วถ้ามันเกิดรอยก็ลองลูบๆแล้วก็ลองแบบเกลี่ยๆตัวของแนวผ้าดูนะครับตรงนั้นในการใช้งานทั่วๆไปของเคส FineWoven อันเนี้ยถ้าไม่นับในเรื่องที่มันต้องมาแบบน้อยๆในเรื่องของวัสดุผ้าด้านหลังเนี่ยผมถือว่าโดยรวมของเคสอันเนี้ยให้ความรู้สึกตอนจับถือได้ดีนะครับตัวของวัสดุเนี่ยด้านหลังโอเคนุ่มมือดีนะครับแล้วก็ตัววัสดุที่เป็นโครงตัวของเคสด้านข้างรอบๆบริเวณตรงเนี้ยพอจับไปเนี่ยก็ให้ความรู้สึกที่ไม่ได้กระด้างมือนะครับแล้วก็ให้ความรู้สึกที่มันกระชับไม่ได้ลื่นอะไรแต่อย่างใดนะครับผมให้ว่าเรื่อง feeling การจับถือเนี่ยของเคส FineWoven อันเนี้ยทำได้ดีมากครับแล้วก็ถัดมาที่ผมชอบนะครับในตัวเคสอันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของปุ่มรอบๆตัวเครื่องครับที่ให้ความรู้สึกว่าตอนกดไปเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามันแข็งหรือมันกระด้างไปให้ความรู้สึกที่ มันเป็นสัมผัสที่พอกดไปเนี่ยมันพอดีพอดีนะครับ รวมถึงตัวของปุ่ม Action ด้วยที่ Apple ทำขึ้นมาเนี่ยให้ตัวปุ่มเคสเนี่ยมันเป็นปุ่มขึ้นมาจริงๆนะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับสำหรับคนที่มีตัวของ iPhone 15 Pro 15 Pro Max เนี่ยเคสที่คุณใช้เป็นแบบที่เป็นปุ่มแบบนี้ หรือเป็นแบบที่เว้าเข้าไปครับถ้าเป็นเคสที่เว้าเข้าไปโดยที่ไม่มีปุ่มนูนลักษณะนี้ถ้าเป็นเคสที่หนาหน่อยเนี่ยเราจะรู้สึกว่าตัวของปุ่ม Action เนี่ยที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในกลุ่ม iPhone 15 Pro 15 Pro Max เนี่ยมันจะกดเข้าไปลึกครับ เราจะต้องแบบค่อยๆ สอดนิ้วเข้าไปกดตรงเนี้ยพอเป็นตัวของเคสที่มีปุ่มยื่นออกมาแบบนี้ครับ อันเนี้ยให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันเลยครับ ผมมีเคสทั้ง 2 แบบเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าตัวเคสที่แบบเว้าลงไปแล้วให้เราแบบค่อยๆคลำลงไปกดเองเนี่ยรู้สึกว่าแบบไม่โอเคมากๆ ผมชอบที่ เคสทุกยี่ห้อที่ทำขึ้นมาแล้วให้มันเป็นปุ่มแบบนี้สัมผัสตอนกดเนี่ยตรงนี้มันกดได้สะดวกแล้วก็ทำได้ง่ายกว่ากันมากครับ แต่สิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยอาจจะต้องคืนตัวเคส FineWoven อันนี้กลับไปที่ Apple เนี่ยเพราะว่ามันเป็นเคสที่ใช้สำหรับทั่วๆไป แต่ไม่เหมาะสำหรับคนที่จะเอาตัวของ iPhone นะครับมาถ่ายวิดีโอ ProRes แล้วก็จะต่อตัวของ external SSD ครับ เพราะว่าตัวของสาย SSD อย่างที่ผมมีเนี่ยก็จะเป็นตัวของ USB ที่เป็นตัวของเวอร์ชัน4 นะครับ หรือตัวอีกสายนึงเนี่ยเป็นตัวของ Angelbird เนี่ยมันจะเป็นตัวหัวที่เป็น 3.2 USB 3.2 เนี่ยที่ตัวหัวเนี่ยมันจะมีความหนาแล้วมีความกว้างแบบนี้มันจะใส่เข้าไปตรงช่องของตัวเคสตรงนี้ไม่ได้ครับ ถ้าจะพกสายตัวของ Angelbird ไปด้วยเนี่ยกลายเป็นว่าถ้าตอนจะใช้เนี่ยผมต้องมานั่งแกะเคสอะไรแบบนี้ก็เลยแบบมันไม่สะดวกครับ เพราะว่าเคสอีกอันนึงที่ผมมีเนี่ยก็คือเป็นเคสของ Nomad เนี่ยสังเกตได้ว่าตัวของช่องที่เขาเว้นไว้เนี่ยตัวช่อง USB เนี่ยมันจะกว้างกว่าตัวของเคส Apple ครับลองสังเกตได้ครับก็คือผมเอาตัวของหัว Angelbird เนี่ยสอดเข้าไปได้เลยครับตรงนี้ครับกับตัวของเคส Nomad ที่ผมมีอันหนึ่งอันเนี้ยใครที่จะซื้อตัวเคสของ Apple นะครับแล้วก็ถ้าจะมีจังหวะที่แบบโอนถ่ายข้อมูลลงไปในตัวของ external SSD เนี่ยอันเนี้ยถ้ายังไม่ได้ซื้อตัวเคสอันนี้ ให้ลองเอาตัวหัว USB-C เนี่ยที่เรามีเนี่ยไปลองก่อนว่าแบบเอ้ยเนี่ยมันสอดเข้าไปได้ไหมด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยซื้อมาแล้วเดี๋ยวจะแบบปวดหัวเปล่าๆครับโดยรวมนะครับสำหรับตัวของเคส FineWoven เนี่ยเป็นเคสในลักษณะทั่วๆไปที่ให้ feeling ดีมาก แต่คือผมแค่ไม่ชอบเรื่องวัสดุนะครับที่จะต้องมานั่งระแวงที่แบบมันจะต้องเป็นรอยหรือแบบเป็นคราบน้ำอะไรแบบนี้นะครับรวมถึงอย่างที่บอกไปเนี่ยที่เป็นแบบหัวใจหลักเลยเนี่ยถ้าผมจะใช้ตัวของ iPhone ในการถ่ายวิดีโอ ProRes แล้วต่อตัวของ external เนี่ยเอามันต่อตัวของ USB สาย USB ของผมเนี่ยหรือแบบที่เป็นหัวที่มีความกว้างกว่าตัวของสายทั่วๆไปเนี่ยอยู่อีกนิดนึงเนี่ยมันเสียบเข้าไปไม่ได้แบบนี้ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยไม่ใช่ละเพราะว่ากลายเป็นว่าถ้าเราจะใช้ในลักษณะนั้น เราต้องถอดเคสออกมาแล้วก็มาต่อสาย USB อะไรแบบนี้มันไม่ใช่แค่ตอนถ่ายวิดีโอ ProRes ด้วยครับแต่คือในจังหวะที่ถ้าเราอยากโอนไฟล์จากในตัว iPhone สมมุติว่าคุณถ่ายเป็นวิดีโอถ่ายรูปธรรมดาเนี่ยแล้วตัวของ storage ในนี้เต็มเนี่ยแล้วการว่าถ้าเราอยากได้ การแบบโอ้โหโอนถ่ายข้อมูลที่มันเต็มประสิทธิภาพที่ 10 กิกะบิตแบบเนี้ยแล้วผมใช้สายอันเนี้ยการว่าผมก็ต้องมานั่งถอดเคส แล้วก็เสียบสายแล้วพอโอนไฟล์เสร็จเข้าตัวของ external drive เสร็จต้องมานั่งใส่เคสแบบเนี้ยผมรู้สึกว่ามันวุ่นวายยุ่งยาก ผมก็เลยตัดปัญหาว่าถ้างั้นเนี่ยผมใช้เคสอื่นไปเลยดีกว่าครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับตัวเคสอันนี้มาแสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะครับสำหรับผมตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวพบกันในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ